ดูแง่งตรงนี้ นะเอารูดกดแง่งข้างบนก่อนปากออกมาอย่างนี้เลยกดนี้นะ รูดปึ๊บสวัสดีครับวันนี้โฮช่อง Bas fam car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอเจ้านี่นะครับ Stormtrak Nextgen Ranger Product ใหม่ของทาง Ford ประเทศไทยนั่นเองนะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาดูสีพิเศษของเขาเลยก็คือ เขาเรียกว่าสี Sienna Orange นั่นเองนะครับ ก็คือรถตัวนี้ อยู่ที่แรงม้านะครับ ถ้าเป็น4x4 นะ 4x2 เป็นเครื่อง bi-turbo เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ ตัวนี้การขับขี่คล่องแคล่วว่องไวและขับได้ดีนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ข้างในตกแต่งเป็นยังไง แตกต่างจาก Wildtrak มากไหม เดี๋ยวผมพามาชมครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ไฟหน้าของเขานี่สวยไหม Matrix LED ทั้ง 4x2 และ 4x4 นี่คือข้อดีของ Stormtrak นั่นเองนะฮะ ไฟ Matrix LED ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทาง Ford ล้ำสมัยที่สุดณที่มีณตอนนี้ของ Ford แล้วนะครับ เป็นไฟที่สามารถ วิ่งโค้งไปได้ตามพวงมาลัย งงใช่ไหมฮะ เวลาเราหักพวงมาลัย ไฟตัวนี้จะโค้งไปตามทิศทางของพวงมาลัยที่เราหักไปนั่นเองครับ ไม่ว่าจะขวาหรือโค้งซ้าย ไฟตัวนี้ก็จะส่องสว่างไปในทิศทาง ตรงนั้นให้คุณเลยนะครับ และไฟหน้าตัวนี้ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือตัว C ในรูปโฉมของ Nextgen Ranger นั่นเองนะครับผม กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เป็น นี่ครับ เห็นไหมเป็นดำเงานะครับ นี่สวยมากนะสติ๊กเกอร์ตรงนี้เมื่อก่อนเขาจะเป็นสติ๊กเกอร์กันหรือว่าติดเป็นอะคริลิกเพิ่มเติม แต่ตัวนี้ผลิตและติดมาจากโรงงานคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกนูนนั่นเองนะครับ และอย่างเลยของเขา โลโก้สัญลักษณ์ของเขาจะเหมือนเจ้าตัวเอเวอเรสต์จะเป็นสีออกชาๆนิดนึงนะครับ มีกล้อง 360 องศาให้ในตัว Stormtrak ตัวนี้นะครับผม และมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้แบบไม่กักอยู่นี้ สวยงามมากทุกคนดู คือไฟทั้งหมดเนี่ยมันใช้งานได้จริง แต่บางทีอ่ะเขาอาจจะคิดว่าตัว Stormtrak อาจจะเป็นตัวที่ลุยมากกว่าเจ้า Wildtrak ซึ่งเขาก็เลยแถมพวกไฟเพิ่มเติมเข้ามาในที่กระจังก็คือนี่ครับเป็นไฟแลมป์นะครับ ติดมาตรงนี้เลย ส่องสว่างเปิดเพิ่มเติมปุ๊บบอกเลยว่าคันหน้าบอกเลยว่าสว่างตาแตกผมบอกเลยนะครับ ไฟนี้ก็ควรจะใช้ในที่ส่องสว่าง เขาเรียกว่าอะไรในที่มืดจริงๆ มืดจัดๆขับไป ทางเดียวคันเดียวต่างจังหวัดมีอยู่คันเดียวเราวิ่ง ตรงนั้นไฟแลมป์ค่อยเปิดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าช่วยในการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพของ ไฟ Matrix LED ในการส่องสว่าง ช่วยให้ส่องสว่างมากขึ้นนะครับ เราจะได้มองเห็นวิสัยทัศน์ได้มากขึ้น เอามาดูด้านล่างครับ นี่มีกล้องหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์ด้านหน้าตรงนี้เลย เวลาเราดึงกดที่ปัดน้ำฝนนะครับ แบบทำความสะอาดหน้ากระจกรถ ที่ปัดที่ฉีดทำความสะอาดตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่ไปกับการที่เราดึงทำความสะอาดนั่นเองนะครับ และดูการตกแต่งสีแดงเห็นไหมนี่คือสัญลักษณ์ของเจ้า Stormtrak นั่นเองครับแค่มองก็รู้เลยนะครับ มาดูด้านข้างกันครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขาก็มีมาให้ครบแล้วผมไม่ได้อธิบายเพิ่มแต่เซ็นเซอร์ที่พิเศษก็คือติดมาตรงนี้เลยเหมือนเจ้า Everest เท่มากนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กของ Goodyear ขนาด 20 นะครับเป็นสเปค 255 55 R20 นั่นเองนะครับเป็นซีรีส์ของ Goodyear เขาเลยเป็นซีรีส์ที่ผลิตมาเพื่อเจ้า Stormtrak แต่ Wildtrak ยังเป็นขอบ 18 อยู่นะครับ Stormtrak ก็คือตัวที่กระบะท็อปขึ้นมาอีกถ้าไม่นับรวมเจ้าพี่ใหญ่อย่าง Raptor นะครับ และดูฐานล้อครับนี่เป็นไง ล้อแม็กเขามีการแซมสีแดงเข้ามานิดนึงทำให้มีกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตออฟโรดนั่นเองฮะ ดูใกล้ๆชิ้นส่วนของเขาเป็นชิ้นส่วนทำสีชิ้นเดียวนะครับไม่ใช่สติกเกอร์แปะแต่อย่างใดนะครับจุกลมก็เป็นจุกลมสีดำเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยสวยนะผมว่า สัมผัสมันไม่ถึงกับดำเงาครับไม่ถึงกับดำด้านมันจะแบบ กึ่งกลางนะแต่ฝาตรงกลางเนี่ยเป็นดำเงานะครับสวยมากนะ โช้คช่วงล่างเหมือนเดิมเหมือนเจ้า Wildtrak นะครับเป็น monotube เหมือนกันนะครับผม แล้วมาดูตรงนี้ สัญลักษณ์ Stormtrak สกรีนขึ้นมาตรงนี้เลยครับติดปึ้งเข้าไปสวยงามมากเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo มีกล้อง360องศารอบคันมี blind spot ให้ในกระจกนั่นเองนะครับ นี่ดู blind spot เป็นไง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแค่ในรถเก๋งนะผมบอกเลยมีในกระบะด้วย กุญแจอยู่ในกระเป๋าระยะไม่เกิน1เมตรกดล็อกล็อกรถกดที่แป้น touch screen ตรงนี้ได้เลยเปิดมาปั้ง เห็นไหมครับ ผมจะไม่อธิบาย detail ลงลึกเพราะทุกอย่างค่อนข้างที่จะคล้ายกับเจ้า Wildtrak 4x4 บางคนเขาตัดสินใจว่าจะซื้อ Stormtrak ดีหรือว่า Wildtrak ดีเดี๋ยวผมจะ ลองอธิบายให้คุณลอง พิจารณาและชั่งใจดูนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะฮะเป็นหัวเกียร์สั้นและมีระบบถอยจอด Parking 4 High 4 Low มีให้หมด Drive Mode มีทั้งหมด 6 โหมดมีมาให้นะครับมีโหมดตามที่เข้าใจเลยครับเหมือนเจ้า Wildtrak 4x4 เลยนะฮะ มีธรรมดาประหยัดลากจูงนะครับถนนลื่นทะเลทรายโหมดโคลนโหมดร่องมีมาให้นะครับ และตัวนี้เป็นเบาะหนังนะหนังยังไงเหมือนมี Alcantara แซมมานะครับทำให้ดูเหมือน พี่ใหญ่เจ้า Raptor นั่นเองนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ 12 นิ้ว Sync 4A หน้าจอคนขับก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Raptor เลยนะฮะ และต่อมาเรามาดูด้านหลังกันครับ ที่ผมไม่พูดเยอะเพราะอะไรเพราะว่าออปชันเขาค่อนข้างที่จะไม่ต่างจากตัว Wildtrak มากนัก ผมใช้คำว่ามากนักนะครับ แต่ถ้านับเรื่องเกียร์ไฟฟ้าผมว่าค่อนข้างมากแต่แล้วแต่คนในมุมมองคนว่ามากไหมขึ้นนั่งให้ดูครับ กว้างขวางกว้างขวางแน่นอนบอกเลย มีแอร์หลังให้ มีช่องเสียบนี่ อะแดปเตอร์ให้ มีที่เสียบ USB-C USB-A มีมาให้ครับ และต่อมาเลยดูด้านหลังก็ยังมี Alcantara แซมสีแดงมาให้ แล้วก็ปั๊มโลโก้คำว่า Stormtrak ที่คนนั่งหน้าสองข้างแต่ไม่เป็นไร เรามาดูตรงนี้ก่อน ที่วางแก้วเหมือนกับเจ้า Wildtrak ไหม ต้องดึงขึ้นต้องดึงขึ้นนะ มีมาให้เหมือนกัน ไม่พับนะ แข็งแรงทนทานนั่งได้สบาย นั่งไกลๆนี้ชิลเลยคนนั่งหลัง โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อ ก็คือที่ผมพามานั่งเนี่ยเพราะว่าอะไร บางคนเปรียบเทียบว่า เอ้ย ซื้อตัวนี้ดีหรือว่าซื้อ Stormtrak ดี ตัวนี้นี่หมายถึงว่า Wildtrak นะ ถ้าผมแนะนำว่าอยู่ที่การใช้งานครับ ถ้าคุณไม่ได้บรรทุกอะไรแต่แบบบางคนก็ไม่ได้บรรทุกอะไรจริง แต่ว่าอยากได้ออปชันเพิ่มเนี่ย เห็นไหมมีสติ๊กเกอร์เพิ่มให้นะ ไฟท้ายก็เป็นระบบ Full LED นั่นเองนะครับ 4x4 เหมือนกัน มีกล้องหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะ ถอยจอดเข้าช่องเข้าซองจอดได้เลยนะอันเนี้ยเหมือน เขาเรียกว่าอะไร Raptor เลย เหมือน Raptor เลยนะครับ ดูปลั๊กด้านหลังฮะ ปลั๊กอินมี นี่ อันนี้จะเป็นpower outlet แล้วก็มีตัวเสียบอะแดปเตอร์ให้ มีให้พร้อมนะครับ เวลาเราเปิดด้านข้างง่ายๆเลย ดูแง่งตรงนี้ กับด้านบนมีแง่งด้วยเห็นไหมแง่งด้านบน กดแง่งบนก่อนปากออกมาอย่างนี้เลย กดนี้นะ ลูดปื้อจะเอาสุดแค่ไหนลองเลย แต่ไม่มีทางหลุดออกจากกระบะแน่นอนนะครับ ให้ดังแก๊กพอถือว่าจบนะเอาลูดกลับไป ด้านบนนี้ปกติแล้วจะเป็นแค่2ทิศทาง แต่นี่คือการไขว้ให้ดูอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือ เราจะวาง surfboard วางจักรยานสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมนะครับ ช่อง Bas fam car ผมจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะมาทำอะไรให้ดูนะครับ สวัสดีครับ